สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คุณ พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด จ้า เป็นจังไดแน่นอฝืนกันไปค่ะ ผู้ใดโชคดีผู้ใดหมานกะดีใจน้ำค่ะ เงียบแท้นอค่ะ เอากะเริ่มต้นเนาะค่ะ กลับไปกรุงเทพเนาะค่ะ กลับไปทำงานเนาะค่ะ หลังจากสงกรานต์ เสร็จสิ้นแล้วจ้า อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง จังใดมาฮ้อนโพดโพบักโมบักเขียบแท้ ฮ้อนก็ทุกปีจ้ะ มีปีนี้ละฮ้อนสูงสุดในช่วงสงกรานต์อากาศฮ้อนๆ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายจิบน้ำบ่อยๆจ้า ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางตัวเลขในช่องสาวบ้านนา สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์อยู่ต้นคลิปนี้จ้า ปักให้เราเด้อค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวสามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนได้จ้า กะยังย้ำคือเก่าค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขผลละค่ะ อปริศนาโคราช งวดวังหันทั้งอปริศนาโคราชเลขถูกเพิ่นเข่าพี่น้องเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ว่าเลขจับคู่กะพลาด แต่ว่าเลขเพิ่นน้อยหางสาบนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนสำหรับตัวเลขอปริศนาโคราช เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาปรับโหลดจ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติงวดหลังก่อนว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะค่ะสำหรับผู้ใดพลาดคลิปเนาะค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะสำหรับตัวอปริศนาโคราชเลขวิ่งเพิ่นหาก็ไปเข้าหลักร้อยพี่น้องจ้า ก็ถือว่าพลาด เข้าแค่เลขธูปจ้าคันผู้ใดตัดเล่นเลขธูปแต่ขอบอกเลยเด้อเลขธูปอปริศนาโคราชสามตัวเต็กก็เคยมีมาแล้วเลขเพิ่นบ่หลายหางค่ะเพิ่นจะจับประมาณนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งถ้าผู้ใดอยากติดต่อทางอปริศนาโคราชได้โดยตรง สามารถโทรไปได้ที่เบอร์โทรนี่แหละจ้ะอันนี้เป็นงวดเก่าเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งงวดใหม่ค่ะทางอเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วล่ะค่ะหลายมือหลายเว้นแล้วล่ะแต่สาบนาบ่ได้เว้าให้สู่ฟังเนาะค่ะเนี่ยจ้า เพิ่นได้ส่งมาให้ ในงวดวันที่หนึ่งพฤษภาเพิ่นเขียนผิดเนาะค่ะก็คือวันที่สองนี่แหละค่ะสองพฤษภา หกเจ็ดวิ่งบนฟันไปที่หนึ่งอีกแล้วพี่น้อง ศูนย์หนึ่งเจ็ดตัดเหรียญแค่หนึ่งเจ็ดเลขล่าง ให้มาหนึ่งคือกันจ้ะบนล่างนี่หนึ่งเม็ดเดียวจะเลขวิ่งจับไปที่หนึ่งห้าจ้า เลขธูปเพิ่นเพิ่นให้มา แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์จ้า ให้ตัดเหรียญคือเก่าล่ะค่ะเลขธูป กาจะอยู่ประมาณนี้บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อค่ะสำหรับตัวเลขอปริศนาโคราชเพิ่นจะให้มาแบบนี้เลขกะบ่หลายหางค่ะเอาเดี๋ยวสาบนะจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะ กะไปเบิ่งพร้อมๆกัน ค่ะอันนี้สาบนะคัดลอกใส่กระดาษให้เรียบร้อยแล้วจ้าชัดเจนเนาะค่ะ อปริศนาโคราชในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งบน ฟันไปที่หนึ่งจ้า จับตัวให้เนาะค่ะสามตัวบนมีศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่เพิ่นตัดให้แต่หนึ่งเจ็ดแม่พี่น้อง แต่สาบนาว่าให้ตัดเด่นน้ำเด้อค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกระประมาณนี้เนาะ สำหรับเลขล่างวิ่งหนึ่งคือกันจะจับไปให้ที่หนึ่งห้าค่ะ หนึ่งห้าตัวเดียวเม็ดเดียวโคโล สำหรับเลขธูปเนาะค่ะแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์นี่ตัดเล่นน้ำเด้อพี่น้องมักชุดใดก็ค่อยตัดจ้ะแต่ว่าสาบนาก็ว่าให้จับใบบนทุกตัวแล้วค่ะเพราะเลขเพิ่นบ่หลายหางเนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นก็ตามเบอร์โทรจ้าสาบนาปักเบอร์โทรให้อยู่จ้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด เก้า หก สาม ห้า สี่ อปริศนาโคราชจ้าเดี๋ยวสิเปรียบเทียบเนาะค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งค่ะเพื่อการตัดสินใจเนาะค่ะงวดเก่าและงวดใหม่ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ ทางอเพิ่นกะเลขออกปุ๊บเพิ่นกะส่งมาให้สาบนาปั๊บเลยจ้ะ เนี่ยค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่ พัดลมพี่น้อง พัดลมพัดมันฮ้อนหลายก็เลยเปิดพัดลม เนี่ยจ้ะ สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่เด้อค่ะ แต่ว่างวดเก่ากะ เลขกะสิไปเข้าที่เลขธูปเนาะ พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขอปริศนาโคราช แนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะแนวทางจ้ากะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิป ทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางจ้า กะได้เบิ่งไปแล้วไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อพี่น้อง สาบนากะหยิบยก เป็นแค่แนวทางค่ะทางอปริศนาโคราชเพิ่นกะนำมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะที่เพิ่นนำมาแบ่งปัน กะตามนั้นฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนเด้อพี่น้อง แล้วกะสำหรับผู้ใดมีแนวทางกะคือเก่าจ้า แอด ไอ ดี ไลน์ เนี่ยค่ะ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ สาบานาหนุ่มสวีเดนเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวเด้อค่ะก็มีเฟซช่อง เอฟ ซี หลายผู้หลายคนก็หลายๆเซียนเนาะค่ะสาบนาก็จับตามองอยู่จ้ะ สำหรับแนวทางก็ได้ บางคนก็ย้อนหลังสถิติเดินดีก็รอฟังค่ะสาบนาจะหยิบยกมานั่งว่าแวะแวะแวะสู้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังคือเก่าเนาะ ค่ะสาบนาบ่ได้ตอบไผทั้งหลายกะขอโทษขออภัยเลยเด้อพี่น้องหลายแนวหลายอย่างจ้ะยาก แต่ว่าถ้าแม่นสาบนาสะดวกจะตอบกับทุกคนค่ะ กะสวัสดีตอนเช้าๆกะหลายผู้หลายคน เอฟ ซี กะส่งมาสวัสดีตอนเช้า กะหลายคนอยู่จ้ะกะนั่นล่ะค่ะติดตามสาบนาทางช่อง YouTube เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดสิถามเรื่องตัวเลขเนาะค่ะว่ามีเด็ดมีดังบ่กะ ตัวเลขกะตามนี่แหละค่ะตาม YouTube ที่สาบนาได้ลงนี่ค่ะตามหลายๆเซียน อ่าหลายๆสำนักเนาะ ก็ยิบยกค่ะผู้มักเซียนใดเนาะค่ะกะหลายเซียนอยู่กะ ติดตามผู้ใดแม่นๆกะติดตามเซียนนั้นได้เลยค่ะ กะทุกอย่างแล้วกะขึ้นอยู่กับดวงคือเก่าพี่น้อง เนาะสาบนาเสียอยู่ค่ะเรื่องดวง ถ้าบ่มีดวงซื้อจังไดก็บ่ถึกจ้ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กิ่งๆ เปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า ในงวดวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนากะขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ